คุณใบเฟิร์นเพลินนภานักร้องลูกทุ่งครับสวัสดีครับคุณใบเฟิร์นครับ
สวัสดีค่ะคุณประวัน
อ่าตกลงแล้วเมื่อวานนี้ที่ไปเอาเอกสารทั้งหมดไปให้กับเจ้าหน้าที่แล้วที่บอกว่ามีการหมิ่นประมาทโดยโฆษณาโดยเพจเพจหนึ่งที่บอกว่ารู้จักกับเรามาก่อนเนี่ยคือแต่ก่อนนี่หมายความว่าเราเคยร่วมงานกับคนนี้เหรอฮะ
ค่ะ ค่ะ อ่าใช่ค่ะ คนที่เราคนที่เราอ่าคาดคาดว่านะคะ
แล้วเหมือนกับ ครับ
เรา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 ใช้คำว่าอ่าสงสัยไปก่อนตอนนี้
อืมแต่เราเชื่อว่าน่าจะใช่คนเดียวกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วคนนี้เนี่ยเขาเคยมีปัญหากับเราในเรื่องใดมาก่อนครับ
อ่าสำหรับปัญหานะคะก็คือ
ครับ
ก็จะมีในส่วนของปัญหาของ เขาพยายามที่จะมามีเรื่องส่วนตัวกับเราอะค่ะพี่
ครับอืม
ค่ะ ก็พอคือเราเข้าไปตรงเนี้ยเราตั้งใจที่จะไปทำงาน
ครับ
เพื่อที่เราจะไปเป็นศิลปิน แต่พอมา มีเรื่องตรงนี้นะคะพยายามที่จะมามีเรื่องส่วนตัวกับเราเนี่ย เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยไม่ใช่ละ
อืม
เราก็เลยขอยุติการทำงานกับเขา
ครับ
และก็ขอออกมาทำงานเดินเดินทำงานด้วยตัวเองอะค่ะ
ครับ
ก็ใช่ค่ะเราก็เลยออกมาจากเขาตรงนั้นเลย หลังจากหลังจากที่หนูออกมาแล้วนะคะก็คือว่า เขาก็ ยังไม่เหมือนเหมือนไม่พอใจ ไม่ไม่ทราบว่า อะไรไม่พอใจมากมายขนาดไหนคะถึงแบบโพสต์แบบ เสียดสีแล้วก็ พยายามโพสต์หมิ่นประมาทเรื่อยมาแต่ว่า ในกรณีนั้นเนี่ยเขาไม่เอ่ยชื่อ เขาโพสต์ลอยๆแต่เรารู้ว่าหมายถึงเรา
อืม ก็คือเป็นอักษรย่อครับ
จนกระทั่ง ค่ะจนกระทั่งล่าสุดค่ะล่าสุดเนี่ยคือหนักที่สุดเลยก็คืออักษรย่อบอใบไม้
ครับ
เคยเป็นอดีตพิธีกรรายการ ทางช่องอีสานช่องหนึ่ง
อืม
แล้วก็บอกว่าใช้ อาชีพศิลปิน อาชีพพิธีกรของเราเนี่ย
ครับ
หากินกับผู้ชายโดยเกาะผู้ชายไปทั่วเหมือนหลอกเอาเงินผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อฮะฮะ
ซึ่ง ภายใต้ข้อความนั้นนะคะมันจะมีรูปภาพที่มันบ่งบอกได้ว่าเป็น Facebook ของใบเฟิร์นเพลินนภาเลย ตรงนี้คือเป็นหลักฐานชัดเจนมากทำให้
อืม
เพื่อนหรือว่าแฟนคลับของเราที่เข้าไปเห็นเนี่ย เขารู้เลยว่าเป็นเราเขาก็เลยมาเตือนเราว่ามีผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่าตาดูดาวเท้าติดดินเขาโพสต์ว่าเธอนะ
ครับอืม
ค่ะ
แล้วแล้วเราอืม
หนูก็เลยเข้าไปดูค่ะ
เราเรารู้ไหมฮะว่าเจตนาเขาที่ทำแบบนี้เนี่ยเขาต้องการอะไรครับ
เจตนาตรงนี้หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าเขาต้องการอะไรจากเรา
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
เพราะว่า เราก็ <laughs> คือเราออกมาเราก็คุยกับเขาเรียบร้อยแล้วนะคะว่า
คือเหมือนก็เคลียร์กันจบแล้วตอนนั้นถูกไหมฮะที่มี
ใช่ค่ะเคลียร์กันจบแล้วว่าโอเค อ่ะเราต่างคนต่างทำงานเถอะแยกทางกันไปก็ อ่าไม่ต้องร่วมงานกันอีกในเมื่อต่างคนต่างก็ไม่สบายใจที่จะร่วมงานกันแล้วเนาะ
ครับ
แล้วก็โอเคจบกันด้วยดีเถอะ อ่า
คือถามถามนิดนึงฮะคุณใบเฟิร์น
ขอ ใช่ ค่ะ
ที่บอกว่ามีปัญหากันมาก่อนเนี่ยอันนี้คือเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวที่เป็นเรื่องชู้สาวด้วยหรือเปล่าครับ
ก็อ่าก็คือเหมือนเนี่ยแหละค่ะเรื่องเรื่องส่วนตัวที่เขาพยายามที่จะมามีเรื่องส่วนตัวกับหนู <laughs> แต่หนูขอยุติ
<laughs>
เพราะว่าหนูไม่ได้มาเพื่อสิ่งนี้
อืม อ๋อก็คือมีการแบบยื่นข้อเสนออะไรที่เรารับไม่ได้แบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมแล้วเราก็เลยถอยออกมาแต่เหมือนกับเขาก็ไม่พอใจที่ว่าเราปฏิเสธเขา
ค่ะ
เขาก็เลยเหมือนกับพยายามจะมาแบล็กเมล์เราแบบนี้พยายามที่จะมาโจมตีเรา
ใช่ค่ะ
ซึ่งหลักฐาน
เพราะว่าตอนตอนที่เราเข้าไปอะค่ะ
ครับ
คือ เขาเสนอมาว่า เขาจะปั้นเราให้เป็นศิลปินให้เป็นพิธีกรรวมถึงมาช่วยกันบริหารเหมือนกับว่าเราจะมาบุกเบิกตั้งอ่าบุกเบิกทำงานกันนะอะไรอย่างเงี้ยโดยที่เขาจะเป็นคนดูแลเราทั้งหมด
อืม อืมครับ
ในในฐานะศิลปินดูแลทั้งหมด เนี่ยค่ะเราก็อ่าโอเคเราก็เข้ามาพร้อมกับ ทีมงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะแต่พอเข้ามาแล้ว
ครับ อืม
มันก็เนี่ยค่ะพยายามที่จะมามีเรื่องส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ
ครับ อ่าสุดสุดท้ายนี่คือหลักฐานที่เรามีในมือที่เอาไปยื่นให้กับทางเจ้าหน้าที่นั้นมีอะไรบ้างครับตอนนี้ฮะ
ตอนนี้นะคะก็มีเอกสารที่หนูปริ้น
ครับ
ออกมาจาก Facebook ที่เขาโพสต์หมิ่นประมาทหนู
ครับ
ที่เป็นหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดก็คือที่เขาโพสต์ว่านักร้องอักษรบอใบไม้อดีตพิธีกรช่องอีสาน
อืม ครับ
ช่องหนึ่ง และก็มีรูปที่ปรากฏชื่อหนูอยู่ในนั้น เนี่ยค่ะตัวนี้เป็นหลักฐานที่มาตัวเขาได้ดิ้นแบบดิ้นไม่หลุดเลยเพราะว่าเขาหมิ่นประมาทโดยโฆษณาจริงๆแล้วคนที่อ่านเนี่ยเขาก็รู้ว่าเป็นหนู
อืม อืมครับ
แล้วก็รวมไปถึงอ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะหน้า Facebook อ่าหน้า Facebook ด้วยใช่ค่ะ
ครับ อ่าก็
แล้ว รวมถึงพยานบุคคลอื่นๆค่ะ
ครับนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะฮะยังไงก็ตามเดี๋ยวเราตามกันต่อนะครับวันนี้ขอบคุณที่มาให้ข้อมูลกันนะครับ ขอบคุณครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับคุณใบเฟิร์นเพลินนภา
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
นะฮะ แต่คุณใบเฟิร์นก็อธิบายที่มาที่ไปว่าสาเหตุทำไมจะต้องมีการไปแจ้งความนะครับเพื่อเอาผิดข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเดี๋ยวนี้หมิ่นประมาทเนี่ยคุณผู้ชมต้องไปแจ้งความที่สถานีตำรวจแล้วไม่ต้องไปที่ทางด้านของปคบนะฮะปรับตามทางด้านของปราบปรามทางเทคโนโลยีปอทขออภัยปอทเนี่ยเขาแค่รับเรื่องแล้วก็ไปตรวจสอบให้เพิ่มเติมทีหลังแต่ว่าเราแยกคดีหมิ่นประมาทออกจากพรบคอมแล้วไม่ได้ผิดพรบคอมแต่ผิดข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับ